อ้าว ได้แล้วนะคะ ใครที่ต้องการลาวสตาร์ค่ะ วันนี้นะคะลาวสตาร์วันนี้วันที่ 12 นะคะ เด่นอยู่ที่ 05 อันนี้มัดรวมนะคะ อันนี้จะสับกันเพราะว่าอันไหนเด่นกว่า เด่นกว่า เด่นน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือเรียงค่ะ เรียงตามลำดับนะคะ นี่เจาะให้แล้วค่ะ 02 05 06 09 25 26 29 56 59 69 นะคะ อันนี้คือ 3 ตัวค่ะ 3 ตัว ตัดออกให้หมดแล้วนะคะ ดูสิ สับกันไปสับกันมาบางครั้งก็ลืมค่ะ ว่าจะเอาตัวไหนเลี่ยงดี <laughs> บางครั้งก็จับผิดจับถูกนะคะ ทีนี้ก็เลยเอาให้ครบเลยค่ะ 10 ชุดนะคะ 10 ชุดค่ะ จะได้ครบครบ เดี๋ยวพลาดไปเดี๋ยวก็เสียดายนะคะนะ เนี่ยคือลาวสตาร์วันพรุ่งนี้นะคะ จะเรียกว่าวันพรุ่งนี้ไม่ใช่สิวันนี้นะคะ เนี่ยลาวสตาร์วันที่ 12 นะคะ วันที่ 12 นี่ค่ะ ใครที่ต้องการดูได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ขอให้รวยๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม นี่เป็นแค่แนวทางนะคะ เล่นอย่าให้เกินตัวนะคะ ตัวละบาท 2 บาท ไม่ได้ชักนำนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ตามนี้ค่ะเพื่อนๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ วันนี้ลาวสตาร์ค่ะ